แล้ว แจกของขวัญหน่อยแล้ว
สวัสดีจ้า
เอ๊ะเอาอมยิ้มไป เอาอมยิ้มไป
ขอบคุณค่ะ ให้ลูกโป่งด้วย
เดี๋ยว หลวงตาหลวงตาไม่ใช่เซนตาคลอส
ไม่ใช่อะไรนะ
เซนตาคลอส
ซานตาคลอส
แถวบ้านกูเรียกเซน
อันนี้ฤาษีเนี่ย
หลวงตา
อ๋อหลวงตาโหท่าเป็นฤาษีสัก
ลุกสิที่นั่งลิเก
อ๋อแล้วผมนั่งไหนเนี่ย
ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เจริญพรเจริญพรลูก
ครับ
หลวงตาออกมาร้องซะหน่อย
ได้เลย กาวเดี๋ยวได้เก็บรองเท้าก่อน
ทำไมอะหลวงตา
ทำไมอีกอะ
น่าเกลียดคนดูเยอะแยะ
โอ๊ยไม่ได้แล้ว
รองเท้าเอาไว้ข้างล่าง
โอ๊ยมันต้องอยู่ข้างตัวเลยแล้วไม่ได้เลย
ทำไมอีกอะ
วัตถุมันเจริญขึ้นจิตใจคนเรานะมาต่ำลงลูก
เป็นไร
เมื่อวานก็สามคู่
หายอ่ะ
เอาของเขามาเนี่ยเก็บไว้หลังกุฏิอย่าไปใส่นะ กาฝ่ายพระมุนีหรือสีดาบท นั่งบรรพต ภาวนา
ฤาษีดาบท
เสกอะไรและฉันก็เสกได้
เป็นไง
นี่เสกอะไรฉันก็เสกได้
อภินิหาร
เสกวัวเสกควายเสกช้างเสกม้า
เฮ้ยเก่งว่ะ
เคยเสกไม้ซุงให้เป็นไม้สัก
โอ้โห
เคยเสกสุนัขให้ไปเป็นหมา
เหลือจะเชื่อ
เสกไม้ไผ่ป้องป้องให้กลายเป็นบ้องกัญชา นั่งหลับตาว่าคาถาพัน
นี่หลวงตาพี่ฉากแรก
ถือศีลมาหลายปีแล้วเนี่ย
ถือศีลลูก
หนวดเขาเฟิร์มเลย แล้วก็ต้อง
เห็นอย่างนี้ ไม่ต่ำกว่า
รอ
100 ปี
100 นาทีได้นะแต่งแค่นั้น
แก่แล้วหลวงตาอยู่มาตั้งแต่สมัยเด็กๆโอ้ตอนนี้แก่อยู่มาเป็นพันปี
แล้วตอนนี้ พันปีเลยเหรอ โอ้โหแล้วเป็นไงมีลูกศิษย์ลูกหาไหมเนี่ย
ลูกศิษย์ลูกหานะเยอะแยะลูก
จะฝากเพื่อนไว้สักคนได้
นี่
ผมจะฝากเป็นลูกศิษย์ได้ไหมหลวงตา
ไหม
ได้เลยได้เลยี
ม แบบว่าคาถาอะไรดีๆบ้างไหม
ฮะ
มีแบบว่าเราบวชมานานแล้วมีคาถาอะไรดีๆบ้างไหมของ
มี นี่ลูก
จริงปะเนี่ย ผมอยากได้ครับ
คาถานี้เอาไปเป่าให้ผู้หญิงผู้หญิงรักผู้หญิงหลง
พูดจริงปะเนี่ย
โอมติดถึงติดถึงจะมาดึงห้ำข่อยห้ำบ่แม่นเล็กหน่อยคอยจ้ากระเทียมมาห้ำข่อยมันบ่แม่นห้ำเทียมคอยจ้ากระเทียมแล้วอย่ามาดึงห้ำข่อยเอาไปใช้
หลวงตา หลวงตา เอาไว้เก็บไว้ใช้กับอีพลอย
ทำไม เอาไปใช้ได้ลูก
ไม่เอา
เก็บไว้
ผมเอาให้พ่อมึงใช้แล้วโหติดตรึม
ผู้หญิง
ผู้หญิงนี่ติดตรึมเลย
เหรอ
อีกี้มาที่บ้านเหมาไปยกครัวเลยเจ๊หาย ไม่น่าพามันมา
ไหนเล่นเสียงด้วย
เอาลูกศิษย์ลูกศิษย์
ลูกศิษย์
ลูกศิษย์จันทโคลบลูก ไอคนนี้นะเป็นศิษย์รัก
พี่ ปกติพระเอกจะออกดึกใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ผมให้พระเอกออกไวเลย
ฉากนี้เลย
พระเอกผู้นำทีมงาน
อยากเห็น
พระเอกผางพางลูกบางพี ช่วงนี้ฉากนี้ครับคือพระเอก
นี่ชื่อพระเอก
มาแล้วครับ
โอ้โห แต่งตัวนี้เขาเรียกลิเกอะไรเนี่ย
ตอนนี้เจ้าดินเขาปลอมตัวเป็นพระเอกลิเก
เขาเรียกลิเกทรงเครื่อง
อ๋อลิเกทรงเครื่อง
และเสน่ห์แรงน่าดูพระเอกผมอะ เดี๋ยวคอยดูลีลาการรำเดี๋ยวดูหน้าดูตา นี่แหมเล่นหูเล่นตา
ทำสวย
เดี๋ยวดูเขาเล่นหูเล่นตา
ลูกสะบ้าเขาไม่ดีป่ะเขาเดินนี้
เป็นลีลาการไล่รำเขา
อ๋อ
มีสะบัดเท้าเข้าบ้านด้วย โว้ย สะบัดล่างสะบัดบนเลยว่ะใส่สีเดียวกันเลย ไม่ได้นะใจ
จันทโคลบ
ลูกศิษย์เหรอ
ลูกศิษย์
เดี๋ยวฟังเสียง
ไป เรา จันทโครบ
พระเอกเสียงดีนะ
เสียงหวานเนาะ
เมื่อเรียนจบ จากหลวงตา
ดีมาก
วันนี้ ศิษย์รัก ก็จะลา เมื่อจบวิชา เบื้องต้น
อบรมสั่งสอนหน่อย
ขอเตือนหลวงตา อย่าไปยุ่ง เที่ยวมุดมุง เมียใคร
ต้องสอนซะบ้าง
เคยไปเนี่ย
จะเตะตะกร้อ หรือตีไก่
ลูกศิษย์ตีไก่ด้วย
มันอันตราย มากล้น
ต้องสั่งสอน
เรื่องชอบซา นั้นอย่าเลยเชียว ท่านอย่าไปเที่ยว สุขสน
ต้องสอนให้หลาบจำไอ้เด็กพวกนี้
สุดยอด ดูมารยาทพระเอกผมนะ
น่ารักเลย